Hello，大家好，在下小叶，欢迎来到我的频道。今天的影片呢是看中国电视剧学中文系列第五集了，各位。这次呢，我还是选取了《御赐小仵作》当中的片段。这部电视剧我刚刚追完了，真的太好看了。好，事不宜迟，我们开始吧。
放肆！
เอาละครับสำหรับคำแรกนะครับคำว่าฟั่งซื่อฟั่งซื่อเนี่ยแปลว่าบังอาจนะครับก็คือถ้าเกิดใครที่ดูซีรีส์แบบย้อนยุคจีนสมัยก่อนหรือว่าพวกแนวกำลังภายในเนี่ยคำคำนี้เนี่ยจะได้ยินค่อนข้างบ่อยเลยนะครับ
你，你这怎么一点疤痕都没有啊？
เอาละครับสำหรับประโยคแรกนะครับเราค่อยๆมาอธิบายความหมายของคำศัพท์แต่ละคำไปพร้อมๆกันเลยนะครับอ่ะอย่างตรงนี้นะครับหนีเจ้อแปลว่าตรงนี้นะครับมีความหมายเดียวกับเจ้อหลี่แต่ว่าเวลาออกเสียงเนี่ยเราจะไม่ออกว่าเจ้อเอ๋อนะครับเราจะออกเหมือนเจ้อปกติเนี่ยแต่ว่าเวลาเราออกเสียงใกล้จะจบแล้วเนี่ยให้เราม้วนลิ้นกลับเข้าไปครับเอาละครับแล้วส่วนคำว่าเจินเมอนะตรงนี้เนี่ยแปลว่าทำไมนะครับแต่เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงก็คือคำว่าเจินเมอเนี่ยหลักๆแล้วมีอยู่สองความหมายด้วยกันนะครับความหมายแรกก็คือยังไงอย่างไรเหมือนตัวอย่างที่ผมยกให้เนี่ยครับก็คือ请问洗手间怎么走请问เนี่ยก็คือรบกวนสอบถามหน่อยครับไม่ทราบว่าเนี่ยจะตรงกับภาษาไทยประมาณนี้เลยนะครับและ洗手间เนี่ยก็แปลว่าห้องน้ำนะครับ怎么走走ก็คือไปนะครับรวมกับ怎么ก็คือไปยังไงนะครับดังนั้นประโยคนี้เนี่ยรวมกันก็แปลว่าไม่ทราบว่าห้องน้ำเนี่ยไปยังไงครับเพื่อนๆสามารถจำประโยคนี้เนี่ยนำไปใช้ได้เลยนะครับอย่างสมมุติเพื่อนๆอยากไปที่ไหนที่ไม่ใช่ห้องน้ำเนี่ยเพื่อนๆก็แค่เอาสถานที่นั้นเนี่ยมาใส่แทนสีโฉเจียนแค่นั้นเองนะครับอย่างสมมุติเพื่อนๆอยากไปห้องสมุดใช่ไหมก็บอกว่า请问图书馆怎么走ก็แปลว่าไม่ทราบว่าห้องสมุดไปยังไงครับส่วนประโยคที่สองนะครับก็คือ请问这个中文怎么说คำว่า这个เนี่ยครับก็แปลว่าสิ่งนี้อันนี้中文ก็แปลว่าภาษาจีนนะครับ怎么ก็คืออย่างไร说ก็คือพูดรวมกันเนี่ยก็จะแปลว่าไม่ทราบว่าสิ่งนี้ในภาษาจีนพูดยังไงครับความหมายที่สองของคำว่า怎么เนี่ยแปลว่าทำไมนะครับอย่างตัวอย่างที่ผมเขียนมาให้นะครับ你怎么不吃饭ก็แปลว่า ทำไมคุณถึงไม่กินข้าว你怎么这么说คำว่า这么เนี่ยแปลว่าแบบนี้นะครับ说แปลว่าพูด รวมกันเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าพูดแบบนี้ ดังนั้นทั้งประโยคนี้นะครับ ก็จะแปลว่าทำไมคุณถึงพูดแบบนี้ล่ะ เพื่อนๆหลายคนเนี่ยคงจะเคยเรียนคำว่าเว่ยเฉินมามาแล้วถูกไหมครับเว่ยเฉินมาก็แปลว่าทำไมเหมือนกันนะครับ มีความหมายเหมือนกันครับ แต่ว่าสิ่งที่ไม่เหมือนกันเนี่ยมันจะอยู่ตรงความรู้สึกความสงสัยของผู้พูดเนี่ย ถ้าเกิดใช้คำว่าเจินมาเนี่ยมันจะมีมากกว่านะครับ อีเตียนเนี่ยก็แปลว่านิดหน่อยนะครับ ป้าเหิน แปลว่ารอยแผลเป็นนะครับ โตเหมยโยก็คือไม่มีเลยนะครับผม แต่อันที่จริงเนี่ยมันจะเป็นรูปประโยคสำเร็จรูปนะครับ ก็คืออีเตียนบวกด้วยคำนามนะครับ แล้วก็ตามด้วยโตเหมยโยเนี่ยมันก็จะแปลว่าไม่มีสิ่งนั้นเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างตัวอย่างแรกนะครับ ก็เป็นประโยคที่นำมาจากซีรีส์เลยนะครับ ก็คืออีเตียนปาเหินโตเหมยโยก็คือไม่มีแผลเป็นแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ ส่วนประโยคที่สองนะครับ一点钱都没有ก็คือไม่มีเงินแม้แต่นิดเดียวนะครับ หรือว่าไม่มีเงินเลยนะฮะ ส่วนประโยคที่สามนะครับ一点问题都没有问题เนี่ยแปลว่าปัญหานะครับ หรือแปลว่าคำถามก็ได้นะครับ เอาละครับแล้วก็อยากจะแถมอีกรูปประโยคนึงนะครับ ก็คือเห็นว่ามันใกล้เคียงกันพอสมควรนะครับ ก็เลยไหนๆก็ไหนๆนะครับ เอามาสอนซะเลย เพราะว่ารูปประโยคนี้เนี่ยรับรองว่าเพื่อนๆเนี่ยมีโอกาสได้ใช้จริงแน่นอนนะครับ ก็คืออี้เตียนโตปู้ หลังคำว่าปู้เนี่ยนะครับ ก็ใส่เป็นคำกริยาคำคุณศัพท์ก็ได้นะครับ ก็แปลว่าไม่จุดๆเลย ไม่จุดๆแม้แต่นิดเดียวนะครับ อย่างประโยคแรกที่ผมยกมานะครับ一点都不喜欢喜欢เนี่ยก็แปลว่าชอบใช่ไหมครับ พอใส่คำว่า一点都不เนี่ยเข้าไปข้างหน้าเนี่ย มันก็จะแปลว่าไม่ชอบแม้แต่นิดเดียวนะครับ หรือว่าไม่ชอบเลย ประโยคที่สองนะครับ一点都不开心开心เนี่ยแปลว่าดีใจนะครับ พอใส่一点都不เข้าไปข้างหน้าเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าไม่ดีใจเลยนะครับ ไม่ดีใจแม้แต่นิดเดียว ประโยคที่สามนะครับ一点都不累累แปลว่าเหนื่อยนะครับ ดังนั้นประโยคนี้เนี่ยจะแปลว่าไม่เหนื่อยเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ประโยคที่สี่นะครับ一点都不好吃好吃แปลว่าอร่อยนะครับ พอมี一点都不ใส่เข้าไปข้างหน้าเนี่ย มันก็จะแปลว่าไม่อร่อยแม้แต่นิดเดียวนะครับ เอาละครับ ดังนั้นประโยคในซีรีส์ประโยคแรกที่เราจะมาสอนในวันนี้นะครับ รวมกันเนี่ยก็แปลว่า ตรงนี้ของท่านเนี่ยทำไมถึงไม่มีรอยแผลเป็นเลย แม้แต่นิดเดียวนะครับผม
他在府中要做什么，就让他做什么；他要什么东西，就给他什么。我倒要看看，他到底图什么。他在府中要做什么，就让他做什么。
เอาละครับสำหรับประโยคถัดมานะครับก็คือ他在府中要做什么就让他做什么เดี๋ยวผมจะมาอธิบายคำศัพท์ทีละคำทีละคำก่อนนะครับ他ก็คือเขาผู้หญิง在จุดจุดจุดจงก็คืออยู่ในที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับอย่างตรงนี้อยู่ในฝูฝูเนี่ยแปลว่าจวนนะครับเหมือนกับจวนท่านอ๋องจวนองค์หญิงอะไรอย่างเงี้ยเย่าก็แปลว่าต้องการนะครับ做ก็แปลว่าทำ什么ก็แปลว่าอะไรจิ้วก็แปลว่าก็นะครับร่างก็แปลว่าให้ดังนั้นเนี่ยประโยคนี้เนี่ยถ้าแปลตามตรงเลยนะครับมันจะแปลว่านางอยู่ในจวนเนี่ยอยากจะทำอะไรก็ให้นางทำอะไรซึ่งถ้าเกิดแปลแบบนี้เนี่ยในภาษาไทยมันจะฟังดูแปลกๆถูกไหมเพราะว่าในภาษาไทยเนี่ยเวลาเราพูดเนี่ยเราจะพูดว่าอยากทำอะไรก็ทำอันนั้นถูกไหมแต่ว่าในภาษาจีนเนี่ยเขาจะพูดว่าอยากทำอะไรก็ทำอะไรนะครับเนี่ยอย่างตัวอย่างที่ผมยกมาให้นะครับถ้าเกิดเราอยากจะพูดว่าเธออยากกินอะไรก็กินอันนั้นเนี่ยในภาษาจีนเนี่ยต้องพูดว่า你想吃什么就吃什么แต่จะไม่พูดว่า你想吃什么就吃那个อย่างนี้ผิดนะครับผมถ้าเกิดคุณอยากจะพูดว่าอยากจะไปที่ไหนก็ไปที่นั่นเนี่ยก็ให้ใช้คำนี้นะครับ你要去哪里就去哪里แต่จะไม่พูดว่า你要去哪里就去那里อย่างนี้ไม่ใช่นะครับผมคือให้เหมือนกับหลักๆแล้วให้เราซ้ำประโยคคำถามลงไปเนี่ยเหมือนกับว่าอยากกินอะไรก็กินอะไรอยากเจอใครก็เจอใครอะไรอย่างเงี้ยนะให้จำเป็นแบบนี้ไปนะครับ
他要什么东西就给他什么。
ประโยคถัดมานะครับก็คือ他要什么东西就给他什么ก็เหมือนกับเมื่อสักครู่นะครับก็คือเหมือนกับนางอยากได้อะไรก็ให้อะไรไปนะครับซึ่งภาษาไทยเนี่ยมันก็คืออยากได้อะไรก็ให้อันนั้นไปนะครับผม
我倒要看看，他到底图什么。
เอาละครับแล้วเรามาถึงประโยคสุดท้ายที่เราจะเรียนกันในวันนี้แล้วนะครับ我倒要看看他到底图什么คือคำว่าเต้านะตรงนี้เนี่ยอ่านเป็นเสียงสี่นะครับคือคำคำนี้เนี่ยมีสองเสียงนะมีเสียงสามกับเสียงสี่แต่ว่าณตรงนี้เนี่ยอ่านเป็นเสียงสี่นะครับซึ่งมันเขาเรียกว่าไงเหมือนกับสื่ออารมณ์ของผู้พูดว่ามีความอยากรู้หรือว่าต้องการในคำตอบอะไรอย่างเงี้ยเย่าก็แปลว่าต้องการนะครับขั้นขัดก็แปลว่าดูสักหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าประโยคนี้รวมกันเนี่ยความหมายเนี่ยมันจะแปลว่าเหมือนกับอยากจะรู้จริงๆเลย他到底图什么คือคำว่าเต้าตีเนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนึงนะครับ ขออธิบายคำว่าถูเฉินมาก่อนนะครับคำว่าถูตรงนี้เนี่ยเป็นคำกริยานะครับ แปลว่ามีจุดประสงค์ หรือว่าต้องการ เหมือนอย่างตรงนี้ถูเฉินมาก็คือคุณมีจุดประสงค์อะไรอย่างเงี้ยคือคุณต้องการอะไร อย่างสมมุติเรามีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยซึ่งปกติเนี่ยมันไม่เคยทำดีหรือพูดดีกับเราเลยนะครับ แต่อยู่ๆมาวันหนึ่งนะฮะมาพูดดีกับเรามาทำดีกับเราเนี่ยเราก็งงใช่ป่ะเราก็สงสัยว่าเฮ้ย你到底图什么ก็คือแบบเอ้ยแกมีจุดประสงค์อะไรกันแน่อย่างเงี้ยส่วนคำว่าเต้าตีเนี่ยณตรงนี้เนี่ยณในประโยคนี้เนี่ยนะครับก็จะแปลว่าจุดๆๆกันแน่นะฮะ อย่างในประโยคนี้ถ้าเกิดไม่มีคำว่าเต้าตีเนี่ยก็คือถ้าถูเฉินมาก็คือนางมีจุดประสงค์อะไร แต่พอใส่คำว่าเต้าตีเข้าไปปุ๊บก็แปลว่านางมีจุดประสงค์อะไรกันแน่คือเหมือนใส่เข้าไปเนี่ยเพื่อเขาเรียกว่าไงสื่ออารมณ์ว่าแบบมีความอยากรู้มากกว่าปกติอ่ะ อ่าหรือบางครั้งนะครับก็มีแฝงความรู้สึกแบบเขาเรียกว่าไม่พอใจอยู่ในนั้นด้วยนะ เนี่ยอย่างตัวอย่างที่ผมยกมานะครับ你到底是谁ก็คือเธอเป็นใครกันแน่ คือถ้าถามเฉยๆนะว่า你是谁ก็คือคุณเป็นใครแต่พอใส่คำว่าเต้าตีเข้าไปปุ๊บ ก็แปลว่าคุณเป็นใครกันแน่เหมือนกับความอยากรู้อยากเห็นความสงสัยของเราเนี่ยมันมีมากกว่าปกติถูกไหม ส่วนประโยคที่สองเนี่ย你到底要吃什么คือณประโยคนี้เนี่ยมันจะเขาเรียกว่าแฝงความรู้สึกไม่พอใจเข้าไปอยู่ด้วยนะครับเหมือนกับเวลาเราถามแฟนเนี่ยเอ้ย เธออยากกินอะไร แฟนก็บอกอ๋อกินอะไรก็ได้อย่างเงี้ยแล้วเราก็พูดไปประมาณสักร้อยเมนูแหละแต่แฟนเราก็บอกเอ้ยไม่ไม่ชอบเราก็ไม่พอใจแล้วถูกป่ะเราก็ถามไปด้วยประโยคเนี่ย你到底要吃什么ก็คือเหมือนกับเธออยากกินอะไรกันแน่เนี่ยส่วนประโยคสุดท้ายนะครับ你到底爱谁ก็แปลว่าคุณรักใครกันแน่นะครับ
好，今天的影片呢就到这里了，感谢大家的观看。如果大家喜欢这影片的话呢，请帮忙订阅、关注、点赞。如果有什么想问的话呢，也可以在下方留言。那我们下次再见喽，拜拜。